เธอฉันอยากดื่มกาแฟแต่ช่วงนี้หากินยากมากเธอมีอะไรไหมที่แบบเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ฉันพกพาได้ง่ายมากขึ้นนะ
ว่าไง ก็ต้องมีอยู่แล้วเธอ นี่เลย กาแฟ Beyond Coffee นะคะ กาแฟสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้ก็คือจากเครื่อง cold drip นั่นเอง แค่ฉีกเทนะคะ เติมนมก็เป็นลาเต้ เติมน้ำก็เป็นอเมริกาโน่นั่นเองค่ะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับทุกคนนะคะ
บ
เข้าสู่รายการ NIA Awesome Box ค่ะ
ทางช่อง NIA Channel นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ก็จะเจอกับเราสองคนอันสดใสแบบนี้เลยนะจ๊ะ เออ วันนี้นะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมาย เพราะเขาอยากให้เราแข่งกันอยู่แล้ว
ใช
เรื่องการแข่งเรื่องการเอาชนะมันต้องเป็นเราสองคนอยู่แล้วที่ต้องได้โนนหนึ่งเท่านั้น
่ เรามาเข้า mission กันดีกว่าฮะ
เริ่มเลย
ไป
Mission ในวันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์ของเราแข่งขันกันชงกาแฟภายในหนึ่งนาที ดูซิจะทำได้ไหมแล้วใครจะไวกว่ากันไปดูกันเลย
มาค่ะ mission ของเรามาแล้วจ้า
อ่า
รู้โจทย์แล้วใช่ไหมจ้า
ก็มารู้ดูกันเลยว่าใครจะชงกาแฟได้เสร็จและอร่อยกว่ากันอ่ะก่อนจะเข้า mission ฉันขอขิงหน่อยละกันว่าฉันเนี่ยเป็นศิษย์เก่าเรือกาดงเบอร์แน่นอนว่า mission นี้ฉันต้องชนะแน่นอน
นี่เธอทำอะไร ฉันเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดไผ่ล้อม
<laughs>
ฉันร้อยพวงมาลัยเก่ง และคุณแม่ฉันใช้ฉันชงกาแฟ ฉันไม่เคยชงได้แหละ แต่วันนี้ฉันจะทำไม่ได้
โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เออ มาเลยจ้า
มา
ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม
ก่อนอื่นนะฮะต้องบอกเลยนะว่าการต้มกาแฟของเรา <laughs> การชงกาแฟของเราเนี่ยต้องมีปลั๊ก เสียบแล้วอะไรมันไม่มีปลั๊กขอปลั๊กสามตาหน่อย
อ่านี่มาแล้วมาแล้ว
ขอปลั๊กสามตาหน่อยปลั๊กอ่ะ มึงทำให้มีปลั๊กกูใช้ไม่ได้นะเนี่ย
ต้มอะไรได้เลยได้ต้องเสียบให้เนาะ
โอเคมาเติมน้ำไว้ก่อนนะครับก่อนจะต้มกาแฟได้เราต้องเติมน้ำแล้วก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะแล้วฉันก็ใช้เวลานี้แหละระหว่างนี้ก็รอว่าฉันจะชง เธอทำอะไรอ่ะ
เลิศทำไมอ่ะ
ไม่คือช็อตอยู่ไง นี่ยังไม่ได้กาแฟยังไม่ต้มยังไม่ได้ต้มน้ำยังไม่ได้เดือดอะไรเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วบอกเลยว่าเสร็จแล้ว
แล้วฉันจะทำยังไงฉันจะทำยังไงได้บ้าง
อ้าว ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เคยขิงใครแล้วฉันพยายามฉันพยายามที่สุดแล้วในรายการนี้
ไม่เห็นได้พยายามเลยแค่ฉีกซองแล้วก็เทลงไป
ฉันเห็นเธอโวยวายอยู่จังหวะที่เธอโวยวายฉันก็เลยแบบว่าใช้ strategy ของฉันในการเป็นกลยุทธ์
เธอหยิบซองอะไรมาไม่รู้ไงฉันอยากรู้เนี่ยคือ
อ่ะก็อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ก็ลองเปิดกล่องดูสิชงไม่เสร็จก็แพ้ไปจ้า
เคยฉันแพ้อะจบ
อ่า
อยากรู้ละว่าทำได้ยังไงมันเร็วขนาดนั้นน่ะ
เมื่อกี้เธอเมื่อกี้เธอเข้าไปเมื่อกี้ไง
ฉันออกมาให้แล้ว
หนึ่งสองสามมาเลย
มันคืออะไรฉันอยากรู้จังเลยอะไรอ่ะ
ว้าว นี่เลยจ้า Beyond Coffee ค่ะ
อ่า อ๋อมันเป็นกาแฟ cold brew
เอ อ สกัดเย็นเข้มข้นนั่นเองนะจ๊ะ
Beyond Coffee Espresso Cold Brew Coffee
ที่มาในรูป
Concentrate ฉันอ่านครบเลย
concentrate
ปกตินะทุกคนกาแฟที่อิฟกินหรือกาแฟที่อิฟทานเนี่ยก็จะเป็นเม็ดคั่วกาแฟแล้วก็เนี้ยก็ต้องเอาไปบดจนกลายเป็นแบบนี้
เออ เม็ดเยอะเยอะแบบนี้ เออ
แต่อันนี้คือ
มาในรูปแบบของซองและด้านในเป็นน้ำ ไม่จำเป็นจะต้องผสมน้ำร้อนเลย เพราะว่าเขาแค่ฉีกลงในแก้วที่มีน้ำแข็งเนี่ยแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปในซองเนี้ยประมาณสองครั้งได้ แล้วก็กินได้เลยจ้ะถ้ามีนมเป็นลาเต้
ใช่เหรอ
แต่ถ้าไม่ต้องเติมนมเข้าไปแล้วเติมแค่น้ำเปล่านั่นคืออเมริกาช็อตแพร
<laughs> เป็นอเมริกาโน่
อเมริกาโน่เออเมื่อกี้ฉันแอบชงไปอ่ะ
อ่ะ
คืออันนี้ตัวนี้จะผสมเขาได้เป็นเอสเปรสโซ่ที่ผสมเกี่ยวกับมะพร้าวด้วย
แต่ อืมเป็นกลิ่นพีช
อืม
แล้วฉันได้กลิ่นมะพร้าวด้วย เธอชงให้ฉันดูสิ
เราก็ใช้น้ำแข็งประมาณเท่านี้พอแบบไม่ต้องให้มันละลายมากเนาะประมาณนั้นนี่จ้าเทไปอย่างนี้
อ่ะ อ่าก็เทลงไปเลยใช่ไหมแล้วก็เทน้ำลงไปในนี้ใช่ไหม
อุ้ย ใช่เป็นน้ำปกติหรือน้ำอุณหภูมิที่เป็นเย็นก็ได้เนาะกับการชง
อืม
เดี๋ยวขออนุญาต
อ่ะอย่างนี้ก็สามารถพกพาไปได้ไหนสะดวกอะสิเธอ
ใช่คือมันดีที่ว่ามันพกพาง่ายพอมันเป็นมันเป็นซอง
แล้วแค่เติมน้ำเติมน้ำแค่สองรอบเหรอ
ต้องสองรอบเท่านั้นเธออุ้ยนี่ดูเข้มข้นนะ
หืม
เป็นไง
รสชาติดีมาก
ตัวชูโรงของตัวนี้เลยคือมะพร้าวนะแล้วความความเป็นมะพร้าวมันจะได้กลิ่นปลายๆของเขาด้วย
มะพร้าวใช่ อืม
แล้วก็ได้กลิ่นพีชผสมไปด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะคะจนถึงปีนี้
อืม
เธอรู้ไหมว่าตัวพวกกาแฟสกัดเย็นเนี่ยคือเขาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ฉันรู้เพราะว่าฉันเป็นสายกาแฟ ความแตกต่างเรามาพูดถึงความแตกต่าง ระหว่างกาแฟ
อืม
cold brew กับเอสเปรสโซ่ที่ว่า
ใช
สามารถเอาไปแตกแขนงได้หลายอย่าง
่
กาแฟ cold brew เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะว่ากาแฟ cold brew จะต้องผ่านการหมัก สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้
ใช่ จนแบบว่า
กว่าจะได้
มันจะได้รสชาติที่ชัดแล้วก็กลิ่นของกาแฟเนี่ยที่หอมมากกว่ากาแฟเอสเปรสโซ่
เออ จริงเหรอ
ใช่
มันคือการสกัดเย็น
ใช่เป็นการสกัดเย็น
คือผ่านเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดมาประมาณนั้น
ใช่หลายหลายชั่วโมง เราถือกาแฟของอะไร
Beyond Coffee จ้า
Beyond Coffee ต้องบอกเลยว่าเขาใช้เครื่องสกัด cold drip
เออ
ที่ทำให้ได้รสชาติกาแฟเนี่ยที่เข้มข้นมาก
ใช่ พูดนิดนึงนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยถุงใหญ่ของเรานะคะถ้าเปิดแล้วอะมันจะเก็บได้แค่หนึ่งเดือนแล้วต้องเปิดแล้วต้องรีบกินนะจ้าเธอรู้ไหมเพราะว่าถ้ายิ่งเปิดไว้ทิ้งไว้เนี่ยคือกลิ่นมันจะหายไปด้วยแล้วรสชาติกาแฟมันจะเพี้ยนจ้ะ
อ่า อื ม อ่า
ฉันพูดเลยส่วนถ้าเป็นเรื่องของซองเล็กเนี่ยที่เราแบบมาบวกกับเทคโนโลยีที่เขาทำก็คือเป็นเครื่อง cold drip อะไรประมาณนี้นะหนึ่งเลยก็คือสามารถเก็บได้นานเลยนะคะถึงสามเดือนเลยก็ว่าได้
ในห้องแอร์นะ
ในห้องแอร์ด้วยที่เก็บได้สามเดือนแต่ถ้าอยากได้นานกว่านั้นนะคะหกเดือนเนี่ยคือในตู้เย็นจ้ะแต่รสชาติมันยังเป็นเหมือนเดิมยังคงความแบบเป็นกาแฟกลิ่นมะพร้าวมะพร้าวก็ยังอยู่กลิ่น butter พง butter cake ก็ยังอยู่ brown sugar ก็ยังอ่ยู่ที่เราจะกินทั้งสามรสชาติเนาะเออมันก็คือดีเลิศอ้าวอ้าว
ใช จุดเด่นของเขานะครับก็คือ
อืม
การหมักที่ได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเป็นนวัตกรรมระดับประเทศในด้านกระบวนการโดยการพัฒนาเทคโนโลยีการหมักกาแฟแบบ
สุก
Innovative Process เธอที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนในประเทศไทย
อืม โดยการพัฒนานะคะหมักกาแฟตั้งแต่การเลือก เชื้อแบคทีเรียโปรไบโอติกและก็คือยีสต์ในกลุ่มที่ช่วยพัฒนาคุณภาพทั้งกลิ่นและรสชาติของเมล็ดกาแฟไทยให้มีกลิ่นรสที่ดีสม่ำเสมอ รวมถึงเป็นเอกลักษณ์ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในตลาดกาแฟ โดยมีกลิ่นรสจัดอยู่ในกลุ่มของ
Specialty Coffee นะครับ
นี่แล้วนะคะ ปัจจุบันเลยนะคะของแบรนด์นี้ Beyond Coffee เนี่ยเขามีทั้งหมด เจ็ด สูตรเลยจ้า แล้วที่เป็น Special Coffee นะคะ ตอนนี้ที่เขาออกมาจำหน่ายเนี่ยมี สาม สูตรด้วยกันมีทั้งกล่องแดง
อ่า
กล่องน้ำเงิน และก็กล่องสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ
ใช
แต่ละสูตรเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างพ่อจำได้ไหม
่ อ่ะแต่ละสูตรก็จะเป็นสูตร Hello Vegan ที่ก็จะมีคาราเมล
อืม
butter อัลมอนด์แล้วก็ citrus
เออนะคะ เป็นกล่องแดงตัวนี้เลยต่อไป
อ่า กล่องสีน้ำเงินนะครับ
เออนี่ตัวนี้
ก็จะเป็น Happy Hungry Day เธอ ก็จะชูในเรื่องของรสชาติ coconut peach vanilla แล้วก็ lime
อืมนะคะ
นั่นเอง
แล้วสุดท้าย
และ กล่องสีน้ำตาลนะครับ
Morning Calm
อ้าว Morning Calm นะครับ ก็จะชูในเรื่องรสชาติของ toast แล้วก็ sweet
อ่า
sweet butter แล้วก็ brown sugar นั่นเอง
เออ brown sugar นั่นเองนะคะในหนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมีไปเลยทั้งหมด สิบ ซองนะคะ แต่ละกล่องคือมีความเข้มข้นคือแบบ
อ่า
สาม เท่าอ่ะ มันเลิศมาก บริษัทเนี่ยเขาได้มีการจับมือกับเกษตรกรของไทยเราด้วย ก็คือเป็นการแบบว่าคัดสรรคุณภาพที่ดีกับเกษตรกรไทย
อู้
ร่วมกับอำเภออมก๋อยนะคะ แล้วก็อำเภอเทพเสด็จจังหวัดเชียงใหม่เจ้า เชื่อใจได้เลยว่าถ้าเขาได้มาร่วมมือกันแล้วเนี่ย เขาจะคัดสรรเมล็ดคุณภาพที่ดี มีคุณภาพที่แบบสูงและทำให้แบบคือหายห่วงได้เลย
อ่า
เออและที่สำคัญคือยังช่วยในเรื่องของส่งเสริมรายได้
อ่า
ให้กับชุมชนกาแฟไทยได้อีกด้วย
อ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถซื้อได้ทางนี้เลยนะครับ นี่คือสถานที่จัดจำหน่ายนะครับ
อันนี้คือถ้าเรือน่ารักมากเลยเหมือนลมหายใจเข้าลมหายใจออกเลย
นี่ เฮ้ยทัชดำมือหัวใจ และที่ขาดไปไม่ได้เลย
ว่า
ถ้าใครอยากได้กาแฟ
อืม
โคดีไปกินฟรีๆ เราก็ต้องมีคำถามให้ทุกคนเล่นกิจกรรมอยู่แล้ว
นี่
คำถามที่ว่านั่นก็คือ
คำถามกิจกรรมของเราก็คือ กาแฟ Beyond Coffee เนี่ยหนึ่งกล่องมีกี่ซอง และหนึ่งซองน่ะมีกี่
อ่า
มิลลิลิตร รางวัลที่คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยจะได้นั่นคือนี่เลยค่ะ
อ่า
กาแฟคั่ว Beyond Coffee สกัดเย็นนะคะ อย่างนี้เลยแจกไปเลย สี่รางวัล
อ่า
รางวัลละ หนึ่งกล่องนั่นเองค่ะ แล้วยังได้กาแฟที่เป็นเมล็ดคั่วเนี่ยอีก สาม รางวัล รวมแล้วเป็น เจ็ด รางวัลที่เขาจะได้อ่าใครอยากได้รีบเข้ามาตอบนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
อ่า
NIA นะคะ ที่ให้ทุนสนับสนุนเรานะคะ ในโครงการแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าครั้งหน้าเรามีนวัตกรรมที่มันเลิศมันปังแบบนี้ถ้าสนใจก็ติดตามกันได้เลยนะคะเออ
กับรายการ NIA Awesome Box นะครับ ทางช่อง NIA Channel นะครับพบกับพวกเราได้นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับบ๊ายบาย
เอ ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ฉันลืมไปเลย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ
เออ บ๊ายบาย